ทีนี้บางคนคิดว่ายารักษาสิวคือเรื่องสิวๆจริงๆแล้วมันมีความข้อควรระมัดระวังอะไรบ้างไหมคะเรื่องการใช้ยารักษาสิว
การใช้ยารักษาสิวเนี่ยใช้ยาอย่างเดียวมันอาจจะยังไม่เพียงพอ
ค่ะ
อาจจะต้องควบคู่ไปกับการปรับพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย
อืม
ถ้าเราทราบว่าพฤติกรรมของเราอันไหนกระตุ้นให้เกิดสิวมากขึ้น
ค่ะ
ต้องไปลดมันนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องการจัดทรงผม หลีกเลี่ยงการสครับผิวอะไรเงี้ยนะคะรวมถึง
อืม อืม
อารมณ์ความเครียด
อืม
อารมณ์ของความเครียดก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดสิวได้เช่นกัน รวมถึงอาหารบางชนิดด้วย อย่างเช่น
อา
ช็อกโกแลตเคยได้ยินใช่ไหมช็อกโกแลตกินช็อกโกแลตแล้วเป็นสิว
ค่ะ
กินนมผลิตภัณฑ์จากนม ชากาแฟอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะชากาแฟก็กระตุ้นสิว
ใช่
บางคนเครียดนอนไม่หลับนอนไม่พอพักผ่อนน้อยสิวขึ้นก็ก็เป็นตัวกระตุ้นได้เหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นไปได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเมื่อกี้บอกไปตอนต้นเลยก็คือสาเหตุหลักของการเกิดการอุดตันหรือการสร้างไขมันก็คือ ยู วี
อืม
ต้องใช้กันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง
อ
อันืนี้ก็จะเป็นตัวต้องแนะนำทุกคนเลยครับ
ม อาบางคนกังวลเอ๊ะสิวเกิดจากความมันแล้วครีมกันแดดมันก็มีความมันหนืดหนืดๆหนึบๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะมันไม่ไม่ไม่เป็นตัวที่ไปทำให้ให้การดูแลสิวยากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ อาจจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์รูปแบบให้เหมาะกับผิวหนังเช่นกันครับ ว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์กันแดดเนี่ยมีหลายแบบเนาะอาจจะเป็นแบบซึมเข้าไปในผิวหนัง
อืม
ลดความมันอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็หรือบางอันที่แปะอยู่ข้างนอกก็ได้ เพราะฉะนั้นอันที่แปะอยู่ข้างนอกปกป้องผิวหนังเนี้ยแน่นอนมันสะท้อนแสง ยู วี ได้
อา
แต่อาจจะทำให้เกิดการอุดตันเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ได้
อุ๊ยนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ
รวมถึงการเลือกเครื่องสำอางด้วยนะครับสำหรับคุณผู้หญิง
โอ้โฮนี่อาจารย์นึกว่าคือคือครีมกันแดดนึกว่าดูแต่ เอส พี เอฟ <chuckles> อย่างเดียว
อันนั้นดูถ้าดู
<chuckles>
เอส พี เอฟ กับ พี เอ อันนั้นจะดูว่าปกป้อง
เออ
ยู วี เอยู
ได้ขนาดอยู่ดีขนาดไหน
วีบีได้มากน้อยแค่ไหนแต่ต้องเลือกตัวเนื้อมันด้วย ว่าเป็นเนื้อครีมเนื้อโซลูเอ้ยเนื้อเนื้อน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นแบบสเปรย์ก็มีอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เป็นสิวอยู่แล้วจะใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดก็จะต้องปรึกษาเภสัชกรก็ได้ผู้ที่มีความรู้ว่าต้องใช้แบบไหนดี
ถูกต้องครับ